ชีวิตครูคิดดูก็เหมือนเรือจ้างส่งเขาข้าม
ผมคนนี้คือคุณครูจิ๋วพิจิตร มีเพลงฮิตมากมายตั้งหลากหลาย อันความคิดมีมากๆไม่อยากตาย ไม่อยาก say goodbye oh my dear
Goodbye my dear you คิดถึงเฮียหรือเปล่า เดี๋ยวนี้ I ได้ข่าวว่าอยู่นอนหนาว every day
สอนนานยอมรู้จิตใจ
แด่คุณพ่อด้วยดวงใจจากใจลูกๆทุกคน
ก็ยังมีถมไป บางครั้งยัง
ครูจิ๋วพิจิตรหรือนายดิเรกเกศรีระคุปเกิดเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เป็นบุตรของนายเปลื้องและนางสงวนเกศรีระคุปมีพี่น้องทั้งหมด หก คน ครูจิ๋วเป็นบุตรชายคนโต เกิดที่ตำบลบางแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง จบมัธยมศึกษาปีที่หก หรือมศหก ประวัติการทำงาน รับราชการเป็นครูประชาบาล โรงเรียนปัทมโรจน์ราชบำรุง อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง ได้รับการสนับสนุนจากครูพรพิรม เข้าสู่วงการเพลง แนวเพลงที่แต่งเป็นเพลงที่เกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมไทย เช่นเพลงงานบวชนาค เป็นเพลงที่มีเนื้อหาสาระฟังแล้วจะมองเห็นภาพวิถีชีวิตของคนไทย ในชนบท พื้นบ้าน แนวเพลงเป็นเพลงไทยเดิม อนุรักษ์ความเป็นไทย เชิดชูการทดแทนบุญคุณของบุพการี หรือผู้มีพระคุณ ผลงานเพลงเป็นกิจจลักษณะนับเป็นร้อยร้อยเพลง จนกล่าวได้ว่าเป็นครูเพลงที่อนุรักษ์ศิลปะพื้นบ้านเพียงคนเดียวที่ยังเหลืออยู่
จงคิดดู เพราะครูมิใช่ โจรป่า ใครหนอจะ
ชีวิตครอบครัวมีบุตรทั้งหมดเจ็ดคน ปัจจุบันพักอยู่ที่บริษัทจิ๋วพิจิตร สองพันเก้า จำกัด หนึ่งเก้าเก้าทับหนึ่งห้าศูนย์ ตลาดใหม่ดอนเมือง เขตทุ่งศรีกัน กรุงเทพมหานคร โดยมีลูกๆดูแล ขณะนี้ครูจิ๋วพิจิตรครบรอบ แปดสิบเจ็ด ปี ผลงานเพลงที่แต่งเพลงแรกชายไร้โบสถ์ให้สมยศทัศนพันธ์ขับร้อง
ชีวิตเราแสนเศร้ามืดมน
ผู้คนเขาไกลไม่อยากสังคม
เป็นผู้จุดประกายให้ไวยพจน์เพชรสุพรรณศิลปินแห่งชาติในปัจจุบันดังทะลุฟ้าจากเพลงแบ่งสมบัติ
อยากจะไปไปสิเชิญไปผู้หญิงเมืองไทยมีมากนักหนาแผ่นดินไม่ไรเท่า
และเป็นผู้ปลุกปั้นให้ขวัญจิตศรีประจันเป็นศิลปินแห่งชาติในปัจจุบันเกิดในวงการเพลงด้วยผลงานเพลงกับข้าวเพชรฆาต
เอ้ยเรื่องฝีมือทำกับข้าวใครไม่สู้ฉัน คนเขาเลื่องลือกันเนอทางเหนือใต้
ชินกรไกรลาศศิลปินแห่งชาติก็ดังตามมาด้วยผลงานเพลงของเขาเดือนคว่ำเดือนหงาย ครูจิ๋วพิจิตรมีเพลงดังมากมายไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยเพลงในจำนวนเพลงที่ปรากฏแล้วในวงการเกือบ สองพัน เพลงฝากไว้กับนักร้องลูกทุ่งแทบจะทั่วทุกคนอาทิเช่นพุ่มพวงดวงจันทร์ราชินีเพลงลูกทุ่งไทยเพลงไม้ขันหมาก
เสียงเขาโห่ได้ฟังวังเวง แวว
เพชรโพธารามเพลงสุโขทัยระทม
บ้านพี่อยู่สุโขทัย
ยอดรักสลักใจเพลงคาถามหานิยม
โอมจะเป่าคาถามหารรวย ดน
และเพลงที่คนลูกทุ่งจะต้องจดจำกันได้เช่นใส่กลอนหรือเปล่า
เมื่อคืนน้องนอนใส่กลอนหรือเปล่า เพราะพี่ได้ข่าวว่าใครมาหา
หน้าด้านหน้าทน มันมากับความแค้นลาน้องไปเวียดนามพระเพลิงพิโรธสาวครองจินดายี่สิบเอ็ดมิถุนาไวยพจน์ลาบวช
ยี่สิบเอ็ดมิถุนาที่ผมลาครั้งก่อนแต่ที่บวชแน่
ผลงานการแสดงแสดงลิเกแสดงภาพยนตร์แสดงละครเป็นโฆษกเป็นนักพากย์หนังนักแต่งเพลงแต่งเพลงแนวไทยเดิมเพลงพื้นบ้านเน้นศิลปะและวัฒนธรรมไทยเป็นต้นตำนานเพลงบวชนาครางวัลและเกียรติคุณที่ได้รับวันที่ ยี่สิบ เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สอง พันห้าร้อยสิบสี่ ได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในงานประกวดเพลงชิงรางวัลแผ่นเสียงทองคำครั้งที่สามในบทเพลงกล่อมลูกขับร้องโดยขวัญจิตศรีประจันณเวทีลีลาศลุมพินีสถาน วันที่หนึ่งเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้รับรางวัลผู้ประพันธ์เพลงคำร้องและทำนองเพลงลูกทุ่งดีเด่นในบทเพลงกับข้าวเพชรฆาตจากคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติเนื่องในงานกึ่งศตวรรษเพลงลูกทุ่งไทยภาคสองวันที่ สิบแปด เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้รับพระราชทานเกียรติบัตรจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในงานกึ่งศตวรรษเพลงลูกทุ่งสืบสานวัฒนธรรมไทยในบทเพลงกรรมการขับร้องโดยชินกรไกรลาศศิลปินแห่งชาติ
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง
ได้รับรางวัลเกียรติสูงสุดจากคณะกรรมการโครงการพัฒนาดอยตุงจากบทเพลงสมเด็จย่าแม่ฟ้าหลวงขับร้องโดยยอดรักสลักใจ
ลูกหลานไทยต่อไปนี้ไม่มี ยา
วันที่ สิบหก เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติครูผู้สร้างสรรค์ผลงานเพลงไว้ในแผ่นดินจากกระทรวงวัฒนธรรมสมาคมนักแต่งเพลงในวันกตัญญูครูเพลง วันที่ สิบแปด เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณคนดีสีแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผู้ทำความดีเพื่อตอบแทนแผ่นดินเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาโดยหนังสือพิมพ์เส้นทางผู้นำความสามารถพิเศษครูจิ๋วสามารถแต่งเพลงได้รวดเร็วเฉียบคมและยังเป็นต้นตำนานเพลงบวชนาคณโอกาสต่อจากนี้ไป ขอเชิญท่านผู้ชมทั้งหลายมาทำความรู้จักกับบรมครูเพลง จิ๋วพิจิตร
วันนี้เป็นงานวันเกิดกินเลี้ยงกันเถิดสนุกกันดีน้องทำอาหารต้องการเลี้ยงพี่กับข้าววันนี้อร่อยถึงใจ